สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะ หลังจากเฟิร์นใช้ครีม สวิสแล็บ นะคะ วันแรกที่เฟิร์นใช้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด มีนานะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด เอ่อ พฤษภา ก็ประมาณ หนึ่ง เดือน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือน สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะคะ อ่า ในส่วนนะคะ ในส่วนที่เฟิร์นจะมาเล่าวันนี้นะคะ หลังจากใช้มานะคะ สอง เดือน เอ่อ เดือน ยี่สิบ วันนะคะ นี่นะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือนะคะ น่าจะใช้ได้อีกหลายครั้ง ก็ไม่แน่ใจว่าจะอีกกี่ครั้งนะคะ อืม นี่นะคะ เฟิร์นอยาก เอ่อ ให้ดูก่อนก็แล้วกัน อันนี้เฟิร์นยังไม่ทานะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จมา นะคะ ผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ เฟิร์นรู้สึกว่าผิวแบบ อ่า ปกติเฟิร์นเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ อันนี้พอเฟิร์นใช้ไปนะคะ ผิวมันนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ทำให้ผิวของเรานะคะ ดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้เฟิร์นเนี่ย อ่า รู้สึกว่าผิวอ่ะไม่ระคายเคืองนะคะ เพราะว่าสารสกัดตัวเนี้ย มันจะไปช่วยให้แบบ อ่า ผิวเราอะค่ะ แข็งแรงขึ้นนะคะ แบบ มันจะช่วยแบบบำรุงผิวเราอะค่ะ จากชั้นใต้ผิวอย่างเงี้ยค่ะ อืม เหลือเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เฟิร์นก็จะใช้ทาเช้าเย็นเหมือนที่อาตุ๋ยเขาบอกอะนะคะ ว่าแบบวิธีการใช้ครีมของเขา นี่เลยนะคะ นี่ รู้สึกปกติ อ่า เมื่อก่อนนะคะ เฟิร์นเป็นคนที่แบบผิวแห้งมาก ต้องแบบทาครีมทาอะไรเยอะ ต้องแบบใช้น้ำตบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สเปรย์น้ำแร่นะคะ ตลอด เพราะว่าเฟิร์นจะว่าแห้งก็ไม่แห้งนะคะ แต่ว่าเฟิร์นผิวผสมมากกว่าแห้งแล้วก็มันนะคะ มันแต่พอล้างหน้าเสร็จเนี่ย ก็คือจะเป็นผิวแห้ง ถ้าไม่บำรุงครีมไม่อะไรอย่างเงี้ย นี่เลยนะคะ อันนี้คือผิวหน้าเฟิร์นจริงๆนะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์หรืออะไร อันนี้ถ่าย ถ่ายจากกล้องนะคะ แล้วก็ใช้ไฟนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าในห้องเฟิร์นมันจะมืดหน่อย นี่นะคะ ดูนะคะ ปกติอ่ารอยตรงนี้ค่ะ เฟิร์นจะเยอะมาก อันนี้ก็เริ่มแบบตื้นลงนะคะ นี่ อ่า แต่ว่าใน ในผลลัพธ์ที่ ที่เฟิร์นจะเล่าเนี่ย ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เฟิร์นใช้จริงๆนะคะ อันนี้คือแบบ อ่า เฟิร์นไม่การันตีว่าคนที่เป็นฝ้าหรือคนเป็นอะไรมันจะลดนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ ไม่ได้มีปัญหา เอ่อ เป็นฝ้านะคะ หรือว่าเป็นสิวมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผิวหน้าก็ไม่ได้แบบ เอ่อ เป็นหลุมเป็นอะไรเยอะ ไม่ได้มีแบบ <laughs> หนูจะบอกว่ายังไงดีอะ ก็คือผิวหน้าปกติแบบเนี้ยค่ะ จะไม่ค่อยเป็นสิว จะเป็นกันนานๆทีก็คือเป็นช่วงแบบ <laughs> ของผู้หญิงอะนะคะ แบบเออนิดหน่อย นี่อันเนี้ยก็จะทาไปเลยนะคะ เฟิร์นจะทาแบบนี้ทุกเช้าเย็นเลยนะคะ ปกติเนี่ยเฟิร์นก็ไม่ค่อยทากันแดดนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบแบบเหนียวก็ ก็ถือว่าผลลัพธ์ก็ดีนะคะ ดีนะคะสำหรับเฟิร์นดีมาก ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ผิวดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ให้ผิวเปล่งนะคะ เปล่ง มันมันรู้สึกแบบเปล่งมันมีน้ำอะค่ะ อิ่มน้ำอะเนาะ โอเคนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ยังไม่ได้หมดหนึ่งกระปุกเลย ใช้เวลามาประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้แล้วนะคะ ก็ลองมารีวิว แลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าเพื่อนคนนี้ใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ ในช่วงที่ว่าที่เฟิร์นเล่าอยู่ตรงนี้นะคะ คือเฟิร์นเพิ่งใช้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้แม่นะคะของเฟิร์นที่เป็นฝ้านะคะเพราะแม่เขาเป็นฝ้าอยู่อันนี้เฟิร์นก็กำลังให้เขาลองใช้ดูว่ามันจะหายจริงไหมแต่ส่วนตัวเฟิร์นคือเฟิร์นไม่มีนะคะเฟิร์นก็เลยยังบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องรอผลลัพธ์ก่อนว่าตอนนี้แม่ก็เพิ่งเริ่มใช้ไปประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ต้องลองนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ